นี่ กำลังรื้อเลยครับสวัสดีครับช่างประวิทย์
สวัสดีครับ
ครับนี่ก็เป็นรถจิมนี่ทหารนะครับ SJ50 อีกหนึ่งคัน ก็ได้เข้ามา คันนี้เอกสารออกแล้วรอเอารถเข้าไป จดทะเบียนนะครับ เคยคุยกันแล้วครั้งหนึ่งนานแล้วว่า เวลาได้รถไอ้ประเภทอย่างนี้มาเนี่ยเราควรจะทำอะไรก่อนหลัง ตอนนี้ช่างวิทย์ทำอะไรครับ
อันนี้เปลี่ยนคาบู
หมายถึงว่าเราจะทำให้มันสตาร์ทติด
ใช่
เพื่อที่จะเอาไปตรวจ จดทะเบียน รถทหารนะครับเวลามาเนี่ย ก็รู้กันอ่ะคือบางทีมันแบบว่า แหมพูดไม่เพราะ พอคันนี้สตาร์ทไม่ติดก็ไปคันอื่นพอคันอื่นสตาร์ทไม่ติดก็กลับมาคันนี้มารื้อเอาอะไหล่คันนี้ไปใส่คันนู้นก็ประมาณนี้อันนู้นก็จะไม่ครบ ไอ้นี้ก็จะขาด นะครับ เป็นเรื่อง ปกติเลย เอาอันนี้เป็นคาบูเข้าไป คาบูนี้เป็นคาบูแท้นะคาบูแท้หมายถึงว่าคาบู เดิมติดรถมา
ใช่
ไม่ใช่คาบูจีนใช่ไหมช่างวิทย์
ใช่ใช่
เช็คเครื่องเสร็จแล้วต่อด้วยอะไรดีครับช่างวิทย์
เป็นช่วงล่างอันนี้ระบบบังคับเลี้ยว
ช่วงล่าง อ๋อ
กระปุกนี่ เอา <laughs> ทุกคัน
<laughs> อันนี้คือ
คันทับคันส่ง
คันชักคันส่งนะครับนี่เราก็เปลี่ยนใหม่เข้าไปเลย อ๋อแล้วก็พวกบังคับเลี้ยว เบรกพวกนี้นะครับเช็คไปก่อนเลย
ใช่
เครื่องยนต์ช่วงล่าง ทำให้ติดให้เบรกมีให้ไฟติดเพื่อที่จะไปตรวจสภาพ
ตรวจสภาพ
แล้วหลังจากนั้นกลับมาค่อย มาดูอีกทีว่า จะทำเดิมทำสวยทำ อะไรที่มันพิสดารก็ว่ากันอีกทีแต่ช่วงแรกเนี่ย ไปจดทะเบียนเนี่ยเราจะต้องเอาสภาพเดิมๆไปก่อน อันนี้ถือว่าโอเคไหมช่างวิทย์
นี่ได้บาง
ได้บาง ของครบ ได้บางของครบ ของครบแต่ว่า บางอย่างก็ใช้ไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนออก มันมีครบของครบใช้ได้กับของครบแต่ใช้ไม่ได้นะครับ ถังน้ำมันมาแล้ว แหนบก็มาแล้ว นี่ อันนี้นะครับก็ตามกันไปเรื่อยๆนะครับคันนี้ว่า เสร็จออกมาวิ่งได้จะเป็นอย่างไร นะครับกับ CaribianBoy ครับ